หัวน้ำหวานกำจัดมดนะฮะตัวนี้นะฮะหัวน้ำหวานกำจัดมดนะฮะ บ้านไหนนะฮะมดเยอะนะฮะโอ้โห บางครั้งนี่กวนใจมากเลยนะฮะมาดูกันนะฮะนี่เรามาเจอ นี่เจอแถวมันละ นี่นะฮะเป็นแถวเลยนะฮะ มดแบบนี้นะฮะนี่ ขึ้นรถนะฮะ นั่นขึ้นรถผมเรียบร้อยนะฮะ มาเดี๋ยวเราจะมากำจัดกันดูนะฮะ หยดแค่ 1-2 หยดเท่านั้นนะฮะดูซิว่ามันจะกำจัดได้จริงหรือเปล่านะฮะ ตรงทางเดินเลยนะฮะ ตรงนี้เลย หยดใหญ่ไปหน่อยที่จริงเอาหยดเล็กๆก็พอนะฮะ สัก3หยดนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า หัวน้ำหวานกำจัดมดเนี่ยมันจะกำจัดมดได้จริงหรือเปล่านะฮะ หยดได้ไม่ถึงนาทีนะฮะเริ่มมาแล้วฮะ เริ่มมาตอมกันแล้วนะฮะเพราะว่าหัวน้ำหวานเนี่ยมันทำมาจากหัวน้ำหวานแท้เลยนะฮะเข้มข้นเลยนะฮะ ดึงดูดมดให้มาเกาะ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ หัวน้ำหวานกำจัดมดตัวเนี่ยมีคุณสมบัติไม่ฆ่าโดยทันทีนะฮะคุณสมบัติของมันจริงๆก็คือให้มัน คาบหัวน้ำหวาน ไปที่รังแล้วก็พากันตายนะฮะ ดูมาตอม หัวเข็มหัวหลอดเลยนะฮะ มาดูมาเริ่มมากันแล้วนะฮะเริ่มมากันแล้ว ดูนะฮะว่าจะตายจริงหรือเปล่านะฮะ 1-2 วันนะฮะเห็นผลเลยตายยกลัง เรียบร้อยฮะผ่านไป1 ชั่วโมงนะฮะ ไม่มาตอมแล้วนะฮะดูนะฮะ ตายเห็นนะฮะ นี่นะฮะดิ้นตายตรงนี้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ หัวน้ำหวานกำจัดมดของเรานะฮะ ได้ผลจริงนะฮะ นู่นนะฮะ วิ่งไปตายกันเต็มเลยนะฮะ โอ้โห นี่ ตัวนี้นะฮะชักดิ้นชักงอเลยนะฮะ กลับสู่ดาวมดเป็นที่เรียบร้อย นะฮะ ก็สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะฮะ หัวน้ำหวานกำจัดมดตัวนี้นะฮะ ฆ่ามดตายยกลังนะฮะไม่ใช่ว่า ฆ่ามดตายรายตัวนะฮะ มันจะคาบเอาหัวน้ำหวานเนี่ยกลับไปในรังมันนะฮะแล้วก็ไปแพร่เชื้อใส่ เพื่อนมันนะฮะ